โอ๊ยตะลิดแอบบินไปไหนคนเดียวคะเนี่ย แหมมีการช่วยพี่ manager นะ ช่วยลากกระเป๋าอีกต่างหากนะคะ ก็เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ วันที่ หก มิถุนายน เวลาที่เกาหลีนะ ก็เห็นมีบลิ้งค์ตาดีค่ะ พบน้องลิซ่าที่สนามบินอินชอนด้วยค่ะคุณผู้ชม เธอค่ะออกเดินทางไปกับพี่ manager แล้วก็เห็นมีทีมงานผู้ติดตามไปอีกประมาณ สอง คนนะคะ น้องลิซ่าค่ะใส่เสื้อของซีลีนแนวแบบสบายๆ เรียกว่าเตรียมพร้อมค่ะที่จะเดินทางบนเครื่องบินเนาะก็จะได้พักผ่อนไปด้วย แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าเธอจะเดินทางไปไหนนะคะ เพราะว่าตารางงานจริงๆเนี่ยเธอจะมีไปเล่นคอนเสิร์ตที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียในวันที่ สิบ มิถุนาแต่ว่าวันนี้ค่ะเพิ่งจะวันที่ หก เท่านั้นนะคะ น้องลิซ่าค่ะก็ออกบินแล้ว จึงไม่ทราบค่ะว่าตอนนี้ค่ะจุดหมายปลายทางของเธอเนี่ยจะมุ่งหน้าไปที่ประเทศไหน แต่ที่แน่ๆค่ะเธอนั้นเป็นนินจามากจริงๆเลยนะ ถ้าไม่ได้เห็นภาพค่ะ ไม่ได้มีบลิงค์จับภาพมาได้เนี่ย เราก็คงจะนึกค่ะว่าน้องลิซ่านะยังอยู่ที่เกาหลี ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะคะว่าน้องลิซ่าค่ะจะบินไปไหนนะ จะไปทำงานหรือว่าจะเป็นไปเที่ยวส่วนตัว อันนี้เรายังไม่ทราบนะคะ แต่ก็เห็นมีภาพใหม่ๆ แล้วก็ความเคลื่อนไหวของเธอนะ แอดก็เอามาอัปเดตเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า